สวัสดีค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำต่อนะคะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วเราเรียนอักษรนำที่อ่านออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ ก็คือคำที่มีหอนำแล้วก็อนำแต่สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูเนื้อหาจากคลิปเลยนะคะว่าอักษรนำสองพยางค์นั้นจะมีลักษณะแตกต่างกับอักษรนำที่อ่านออกเสียงพยางค์เดียวอย่างไรนะคะ เชิญดูจากคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของ อักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์เพราะเมื่อชั่วโมงที่แล้ว เราได้เรียน คำที่เป็นอักษรนำอ่านออกเสียงหนึ่งพยางค์ไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของอักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์ทีนี้อักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์เนี่ยนะคะจะมีสองลักษณะ นะคะก็คือหนึ่ง อักษรนำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำนะคะ นะ สองลักษณะที่สองก็คืออักษรนำที่มีพยัญชนะ ที่เป็นอักษรกลางนำอักษรต่ำ นะคะ ทีนี้ การอ่านออกเสียงเนี่ยนะคะมันก็จะแตกต่างกันกับอ่านออกเสียงพยางค์เดียวนะคะ นักเรียนลองฟังลองดูนะคะ ออกอักษรสูงนะนำอักษรต่ำนะ เช่นคำว่า ขยะ ขนาดขณะผงกสงบสนามสมุดสนุกทะเลถลายอันนี้นะคะอักษรสูงนำอักษรต่ำ นักเรียนจะสังเกตว่าตัวหน้าก็คือตัวนำเป็นอักษรสูงทั้งหมด อันนี้เป็นลักษณะของ ลักษณะที่หนึ่งนะคะ ต่อไป อักษรกลางนำอักษรต่ำเป็นลักษณะที่สองเช่นคำว่ากนก จรดจริตตลับตลกตลาดปรอดองุ่น อนาถตลอดเป็นต้น นักเรียนก็สังเกตดูได้เลยว่าคำที่เป็นอยู่ตัวหน้านะเป็นตัวนำนั้นจะเป็นอักษรกลางทั้งหมด นะคะทีนี้ การอ่านออกเสียงเนี่ย มันจะมีลักษณะพิเศษก็คือตัวหน้าเนี่ย จะใส่สระอะออกเสียงอะกึ่งเสียงแต่เวลาเราเขียนคำอ่านเนี่ยเราต้องใส่สระอะลงไปด้วย นะแล้วก็ตัวหลังอย่างเช่นคำว่ากนกนะคะกนกเนี่ยกอากะหอนอโอกอนกเพราะฉะนั้นตัวหลังเนี่ยอีกสองตัวเนี่ยจะต้องใช้หอหีบนำทั้งหมด จึงจะอ่านว่ากะหนกถ้าเราไม่ใส่มันก็จะเป็นกะนก เพราะฉะนั้นเวลาเขียนคำอ่านนั้นก็ใส่สระอะตัวพยัญชนะหลังตัวแรกแล้วก็พยัญชนะตัวถัดไปก็คือคำที่พยางค์ที่สองนั้นจะต้องใส่หอหีบนำ ทุกคำนะคะอันนี้เป็นการเขียนคำอ่านของอักษรนำที่อ่านออกเสียงสองพยางค์ตอนนี้ นักเรียนก็มาดูจากหน้า 44 นักเรียนเห็นไหมคะ จะมี อักษรนำนะคะ มันมีคำอ่านนักเรียนก็ดูได้เลยว่านะผอพึ่งนำสอเสือนำแต่อันนี้จะเป็นคำที่ อ่านออกเสียงแล้วก็มี สระอะอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีหอหีบนำนักเรียนสังเกตได้เลยนะคะเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลย ผงาดอ่านว่าผงาด ผนึกอ่านว่าผนึกพยองอ่านว่าพยองนะผลึกผลึกอ่านว่าผลึกผวาอ่านว่าผวา นะคะต่อไปสอเสือนำสอเสือก็เป็นอักษรสูงเหมือนกันนะคะ สง่าอ่านว่าสง่าสนามอ่านว่าสนามสมองอ่านว่าสมอง สยบอ่านว่าสยบสระอ่านว่าสละ สว่านอ่านว่าสว่านนะคะ ตอนนี้ งาน นะคะในชั่วโมงนี้ ครูก็จะให้หนูเขียนคำที่เป็นอักษรนำอ่านออกเสียงสองพยางค์นั้นลงในสมุดประมาณ7คำก็พอเนอะไม่เอาเยอะ นักเรียนเขียนมา7คำพอค่ะนะคะเช่นยกตัวอย่างให้ฟังเช่นคำว่า ปลัดกนกสมุดสนามนะ สวิงอันนี้นะคะครูยกตัวอย่างให้ฟังนักเรียนก็คิดเองนะคะแล้วก็ใส่มาใน สมุดแบบฝึกหัดแล้วส่งงานมาทางไลน์เดี๋ยวครูก็จะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะมีแค่7คำเท่านั้นเองที่นักเรียนเขียนสำหรับชั่วโมงนี้ก็สวัสดีค่ะ